ตอนที่หกร้อยสามสิบสามบ้านนอกสี่คนนั้นมีสตรีผู้หนึ่งมัดมวยผมขึ้นมาสองข้างตกลงใกล้หูท่าทางอรชร ระหว่างคิ้วมีผลึกระยิบระยับคิ้วรูปทรงครึ่งพระจันทร์รับกับดวงตาไข่มุกของนางใบหน้างดงามเนียนละเอียดราวกับหยกรูปทรงใบหน้าคล้ายเมล็ดทานตะวัน แม้ว่าความงามของนางจะไม่ได้ไร้ที่ติแต่ก็เพียงพอให้พระจันทร์มัวหมอง รูปร่างของนางราวกับอายุยี่สิบปีแต่ความเฉลียวฉลาดในสายตาได้แสดงถึงวุฒิภาวะที่เหนือกว่าอายุตามรูปลักษณ์ นางสวมชุดราตรีสีขาวและแม้ว่ามันจะไม่ได้พอดีร่างแต่ยังเผยส่วนเว้าส่วนโค้งที่น่าหลงใหลอย่างยิ่ง เหล่าเซียนต่างหยุดภาพลักษณ์หน้าตาภายนอกของตัวเองได้ดีเยี่ยม ยิ่งมีระดับบ่มเพาะสูงส่งก็ยิ่งมีอายุขัยยาวนานขึ้น เพียงแค่ตัดสินจากรูปลักษณ์ก็ยากยิ่งที่จะมองทะลุอายุจริงๆได้ เมื่อเทียบสตรีคนนี้กับสตรีอีกคนกลับดูธรรมดาไปเลย เรือนผมยาวจัดแจงปกคลุมเหนือไหล่ทำให้นางนางดูอ่อนแอมาก ร่างผอมเพรียวของนางทำให้ดูเหมือนนางสามารถถูกสายลมเบาๆพัดออกไปได้ นางสวมชุดสีชมพูตัดกับใบหน้าที่ดูซีโดเซียว เทียบกับสตรีที่ส่องสว่างอีกคนแล้วนางดูตะลึงงานน้อยกว่าแต่อ่อนโยนมากกว่ามีชายหนุ่มสวมชุดคลุมสีแดงคนหนึ่งอยู่ด้านข้างสตรีสองคน เอ่ยขึ้นเบาๆศิษย์น้องสาวทั้งสองของข้าที่นี่คือภูเขาทะเลเมฆของแคว้นปีศาจวารี ตอนนั้นข้าพบที่นี่โดยบังเอิญและอ้อยอิ่งอยู่ที่นี่สักพัก แม้ว่าศิษย์พี่อาวุโสของเจ้าไม่ได้หายไปที่แดนสวรรค์ ข้าเชื่อว่าทะเลเมฆที่นี่เหนือกว่าแดนสวรรค์ไปหนึ่งขั้นพี่มู่หลงท่านคิดเช่นไร ชายหนุ่มคนนี้ดูค่อนข้างหน้าตาดี ทั้งยังมีสัมผัสแห่งความภูมิใจราวกับเป็นลูกที่สวรรค์ชื่นชอบชายอีกคนสวมชุดสีดำเอ่ยขึ้นอย่างเย็นชา พอใช้ได้ เขาหลับตาด้วยใบหน้าน่ากลัวและหยุดพูด ชาวหนุ่มชุดแดงยิ้มแย้มเขาคุ้นเคยกับท่าทางการพูดคุยของอีกฝ่ายนานแล้ว ข้าเชื่อว่าศิษย์พี่ตู้ไม่ได้อยู่ในทะเลเมฆ สตรีตะลึงงันคนนั้นกัดริมฝีปากบางและเผยรอยยิ้ม ชายหนุ่มชุดแดงยิ้ม ข้าไม่ได้โกหกเจ้าศิษย์น้องเจ้าตอนที่ข้าอยู่ทะเลเมฆข้าพบรอยแยกบนพื้น ข้ากลัวว่ามันคือทางเข้าไปสู่เหวนรกอันเลืองชื่อ สตรีชื่อเจ้ามีสายตาเต็มไปด้วยความต้องการ ขณะที่นางกำลังจะเอ่ยขึ้นต่อไป ชายหนุ่มชุดดำพลันลืมตาออกมาและมองออกไปไกล ดวงตาส่องสว่างขึ้นและเอ่ยออกมา ทรงพลังยิ่ง ลำแสงเส้นหนึ่งปรากฏเหนือเส้นขอบฟ้าและเปลี่ยนเป็นชายหนุ่มสวมชุดสีขาว รูปร่างของเขาธรรมดามากไม่มีสิ่งใดพิเศษ เขาลอยตัวกลางอากาศทั้งยังไม่ได้มองไปที่คนทั้งสี่เบื้องหลัง แต่กลับมองท้องฟ้าอย่างเยือกเย็นและจากนั้นก้าวเท้าออกไป นั่นเขาชายชุดแดงตกตะลึงเมื่อเห็นคนผู้นี้และสายตาแฝงอาการหวาดกลัวเขารับรู้ได้ว่าระดับบ่มเพาะของชายคนนี้บรรลุขั้นเทวะไปแล้วความคิดหนึ่งแล่นผ่านก่อนจะเอ่ยยิ้มออกมาศิษย์น้องหวังโปรดรอก่อนชายหนุ่มชุดขาวคือหวังหลินเขาหยุดตัวและหันกลับมามองคนทั้งสี่เขาไม่ได้มองสตรีสองคนหรือชายชุดแดงเป็นสายตาแรกแต่เป็นชายชุดดำแทน การที่เขาจะสามารถพบข้าในระยะห้าร้อยลี้ได้หมายความว่าระดับบ่มเพาะของเขาไม่ได้อ่อนด้อย ตัดสินจากพลังปราณสวรรค์ในร่างกายแล้วเขาต้องบรรลุขั้นเทวะระดับต้นแน่ หวังหลินสอดสายตาเยือกเย็นมองไปทีละคนก่อนจะตกลงบนชายชุดแดง เขาค่อนข้างคุ้นเคยกับชายคนนี้ซึ่งเป็นศิษย์ของกองกำลังสีแดงแห่งสำนักชะตาสวรรค์ ท่ามกลางทั้งสี่คนนอกจากชายชุดดำแล้วอีกสามคนต่างเป็นขั้นแปลงวิญญาณระดับปลายสูงสุดกันทั้งหมด ทว่าชายจากกองกำลังสีแดงเห็นได้ชัดว่าก้าวสู่ขั้นเทวะมาได้ครึ่งก้าวแล้วและสามารถบรรลุได้ตอนไหนก็ได้ เขาอาจจะหวาดกลัวบททดสอบแห่งชีวิตและความตายตอนที่พยายามบรรลุขั้นเทวะจึงไม่เคยเข้าไปที่ขั้นนั้นเลยชายชุดแดงกล่าวศิษย์น้องข้าชื่อตู้เจี้ยน หลังครุ่นคิดเล็กน้อยเขาตระหนักได้ว่าหวังหลินอาจจะไม่รู้จักชื่อเขา หวังหลินคำนับฝ่ามือขอคารวะศิษย์พี่ตู้ตู้เจี้ยนยิ้มกลางชี้ไปที่ชายชุดดำน้องหวังคนผู้นี้คือมู่หลงโจแห่งสำนักหมึกส่วนอีกสองคนนี้เป็นสหายเซียนจากสำนักเมคาล่อง มู่หลงโจผู้ซึ่งสวมชุดสีดำกลับมองหวังหลินอย่างละเอียดก่อนคำนับฝ่ามือ สหายเซียนหวังข้าเป็นศิษย์รุ่นที่สี่แห่งสำนักหมึกมู่หลงโจ หลังมู่หลงโจกล่าวจบทั้งตู้เจี้ยนและอีกสองสตรีต่างตกใจ สามคนนี้ไม่เคยเห็นมู่หลงโจพูดอะไรมากกว่าห้าคำในประโยคเดียว ดังนั้นตัวตนอันโดดเดี่ยวของเขาจึงสลักลึกในจิตใจแต่ละคน แม้แต่ตอนที่พวกเขาพบเจอสหายเซียนขั้นเทวระดับกลางมู่หลงโจคนนี้ก็ไม่เคยกล่าวคำพูดอะไรมากนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำพูดของเขามุ่งเน้นไปที่การแนะนำตนเอง ทั้งสามคนฝึกเซียนมานานคำพูดง่ายๆนี้จึงเผยความเคารพต่อกัน สตรีงดงามนามว่าโจมองหวังหลินด้วยดวงตาคู่สวยและยิ้มขึ้นศิษย์พี่หวังน้องสาวชื่อว่าเจ้ายี่ซวน และนี่คือศิษย์น้องของข้าฉีเฟย ฉีเฟยชื่อเรียกง่ายนี้ทำให้หวังหลินนึกถึงความทรงจำบางอย่างเขาอดไม่ได้ที่จะมองสตรีท่าทางอ่อนแอคนนั้นนางโค้งคำนับให้กับหวังหลินและกล่าวเสียงเบา ฉีเฟยคำนับศิษย์พี่หวังตู้เจี้ยนชำเลืองหวังหลินด้วยท่าทางล้ำลึกและยิ้มขึ้น ศิษย์น้องหวังหลินรู้จักศิษย์น้องฉีด้วยหรือหวังหลินส่ายศีรษะข้าไม่รู้จักนางเพียงแค่ศิษย์น้องฉีมีชื่อเดียวกันกับสหายร่วมสำนักตอนข้ายังเยาว์ตู้เจี้ยนยิ้มบางเขาหลบเลี่ยงหัวข้อนี้และกล่าวออกมา ศิษย์น้องหวังมาที่นี่เพราะเหวนรกใช่ไหม เขาไม่ได้พยายามทำตัวเสแสร้งหรือถามอ้อมค้อมเขาเป็นตนตรงๆหวังหลีนบยักหน้าอย่างเป็นธรรมชาติแน่นอนตู้เจี้ยนขมวดสายตาและพลางกล่าวศิษย์น้องหวังเหวนรกเป็นสถานที่อันตรายอย่างยิ่ง แม้เจ้าจะเป็นขั้นเทวะมันก็ยังยากลำบากมากพวกเราสี่คนกำลังจะไปเหวนรกเช่นกันเราไปด้วยกันไหมอย่างน้อยเราก็สามารถชวนอีกฝ่ายออกมาได้ หวังหลินครุ่นคิดเล็กน้อยเขารู้เรื่องความอันตรายของเหวนรก ก่อนที่จะมาที่นี่หวังหลินใช้ผลึกที่เป้ยหลัวยกให้เขาเพื่อตรวจสอบข้างในเหวนรก มีสถานที่น้อยมากที่เขาสามารถไปได้ด้วยระดับบ่มเพาะปัจจุบัน หากมู่หลงโจวไม่ได้อยู่ในสี่คนนี้หวังหลินคงปฏิเสธทันที ว่าเมื่อมีมู่หลงโจวอยู่ด้วยสถานการณ์ถือว่าต่างกัน แม้เขาจะเป็นขั้นเทวะระดับต้นเท่านั้นแต่การตรวจจับหวังหลินที่อยู่ห่างออกไปห้าร้อยลี้ได้นั่นหมายความว่าเขาต้องเป็นคนมีความสามารถหวังหลินยิ้มบางและเอ่ยขึ้นเช่นนั้นก็เป็นเรื่องดีที่สุด ใบหน้าตู้เจี้ยนเต็มไปด้วยรอยยิ้มแต่เขาพ่นลมหายใจเย็นในใจ เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะอิจฉาและสงสัยหวังหลินในการบรรลุขั้นเทวะได้ด้วยช่วงเวลาอันสั้น เขาจำได้ชัดเจนตอนที่เห็นหวังหลินเมื่อก่อนหวังหลินเป็นเพียงเซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับกลางเท่านั้น ทว่าในช่วงเวลาไม่กี่ร้อยปีหวังหลินก็สามารถบรรลุขั้นเทวะระดับต้นได้ รวมถึงหวังหลินไม่ได้ดูเหมือนคนที่เพิ่งบรรลุขั้นเทวะแต่ดูเหมือนคนที่ก้าวมาขั้นนี้สักพักแล้ว ต้องมีเหตุผลบางอย่างว่าทำไมเจ้าคนบ้านนอกจากดาวเซียนไร้ค่าทำไมถึงสามารถเพิ่มระดับบ่มเพาะมาได้เร็วเพียงนี้เขายังสามารถผ่านบททดสอบแห่งชีวิตและความตายในการบรรลุขั้นเทวะอีกด้วย ซึ่งข้ากลัวว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ง่ายดังที่เห็นหากเขาสามารถพัฒนาได้เช่นนี้ ข้ากลัวว่าตอนที่ออกไปในอีกสี่ร้อยปี ตำแหน่งของเขาจะยิ่งสูงส่งกว่าข้าอีกนั่นหมายความว่ากองกำลังสีม่วงจะพุ่งขึ้นได้สูงมาก ในใจคาดร้ายแต่ไม่ได้เผยอาการบนใบหน้าเขายิ้มอ่อนราวกับทำตัวเป็นศิษย์พี่ผู้ใจดี อย่างไรก็ตามเขากำลังเผชิญหน้ากับหวังหลินผู้ซึ่งผ่านเหตุการณ์อันตรายมากมายบนดาวซูซาคุที่แต่ละคนไม่เคยเผชิญมาก่อนทั้งชีวิตต้องขอบคุณที่หวังหลินกลายเป็นคนฉลาดมีไหวพริบอย่างยิ่ง ภาพคนบ้านนอกตรงข้ามกับอยู่ในใจตู้เจี้ยนโดยสิ้นเชิง ประสบการณ์ชีวิตของตู้เจี้ยนเล็กน้อยมากเมื่อเทียบกับหวังหลิน กลุ่มห้าคนไม่ได้พูดอะไรกันอีกและพุ่งตรงเข้าหาภูเขาทะเลเมฆ ก้อนเมฆเต็มไปทั่วบริเวณส่งผลให้เกิดภาพภูเขาและทะเลมากมาย ระยะสายตาดูน่าตื่นเต้นอย่างยิ่งและในเวลาเดียวกันก็มีสัมผัสแห่งความงดงามเอาไว้ด้วย ดวงตาเรียวสวยของเจ้ายี่ซวนได้มองหวังหลินเบื้องหน้าเป็นพักๆนางไม่สามารถมองทะลุชายตรงหน้าได้ ในดินแดนวิญญาณปีศาจนางสามารถมองผ่านจิตใจได้แม้แต่แม่ทัพปีศาจ ในร้อยปีที่ผ่านมามีเพียงแค่สองคนครึ่งที่นางไม่อาจมองทะลุปรุโปร่งได้ ร่างหวังหลินเบื้องหน้านางมีม่านหมอกบดบังและเห็นไม่ชัด ดวงตาของเจ้ายี่ซวนดูเหมือนจะถูกก้อนเมฆนี้บดบังไปด้วยและนางไม่อาจเห็นได้ชัดเจน คนแรกที่นางมองไม่ออกคือเฉินหลงแห่งสำนักกระบี่ต้าหลัว มีเมฆหมอกอยู่รอบกายเขาตอนที่นางพยายามจะมองใกล้ๆหมอกนั้นจะเปลี่ยนเป็นกระบี่ที่ป้องกันการรุกล้ำของนาง ส่วนอีกคนนั้นนางเพียงแค่มองทะลุได้บ้างคือมู่หลงโจวสายตาของเจ้ายี่ซวนกวาดผ่านไปยังมู่หลงโจว มู่หลงโจวคนนี้บางครั้งก็โปร่งใสและชัดเจนและบางครั้งก็เหมือนน้ำอันดำมืดการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนี้ยากมากที่นางจะมองเห็นได้เพียงแค่คิดคนสุดท้ายที่นางมองไม่ออกคือหวังหลินผู้ปรากฏตัวขึ้นมา ในสายตาของเจ้ายี่ซวนหวังหลินเป็นคนลึกลับยิ่งขึ้น เขาไม่ได้มีเมฆหมอกเหมือนกับเฉินหลงหรือเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆเหมือนมู่หลงโจว แต่เขาใช้ความแข็งแกร่งของตัวเองเพื่อปิดกั้นจิตใจแทนเขาไม่จำเป็นต้องมีหมอกหรือภาพมายาเขาเพียงแค่ต้องปิดกั้นจิตใจของตนเอง สายตาของนางเผยแสงอันลี้ลับและเพียงแค่ชั่วขณะนั้นหวังหลินกลับมาทันที เขาดูเหมือนจะมองมาที่นางอย่างลวกๆก่อนจะหันกลับไปตามเดิม ทว่าสายตาดุจกระบี่คมกริบนั้นได้แทงตรงเข้าสู่จิตใจของเจ้ายี่ซวน มันเป็นคำเตือนหวังหลินคนนี้น่าสนใจอย่างยิ่ง แม้แต่เฉินหลงแห่งสำนักกระบี่ต้าหลัวก็เพียงแค่สังเกตได้หลังจากข้าใช้วิชา ส่วนมู่หลงโจวเพียงแค่ตามร่องรอยของวิชาข้าแต่หวังหลินคนนี้รู้สึกถึงสิ่งผิดปกติทันทีตอนที่ข้ามีเจตนาจะเคลื่อนไหว สายตาของเจ้ายี่ซวนเผยความสนใจแต่ในไม่ช้านางก็ซ่อนไว้ในส่วนลึกของจิตใจ ขณะที่หวังหลินเหาะเหินไปดวงตาส่องประกายและเผยรอยยิ้มเยือกเย็น คนทั้งสี่นี้น่าสนใจยิ่งแต่ละคนซ่อนเล่ห์เหลี่ยมของตัวเองเอาไว้และวิชาแต่ละอย่างไม่ได้อ่อนด้อย อย่างไรก็ตามในสี่คนนี้มีอยู่คนหนึ่งที่ไม่ควรประเมินต่ำไปนั่นก็คือฉีเฟย นางส่งความรู้สึกประหลาดออกมาทั้งห้าคนผ่านก้อนเมฆไปอย่างรวดเร็วในไม่นานนักหุบเหวลึกปรากฏอยู่เบื้องหน้า หุบเหวนี้กว้างอย่างยิ่งมากกว่าร้อยฟุตส่วนความยาวมีมากกว่าหมื่นฟุตยื่นออกไปสุดสายตา หุบเหวนี้ราวกับปากที่ซ่อนตัวอยู่บนพื้นดินแต่ดูเหมือนเกิดขึ้นจากวิชาหนึ่งเช่นกันตอนที่หกร้อยสามสิบสี่นำปัญหามาให้ตัวเอง ทั้งห้าคนเหาะเหินลงเข้าไปในหุบเขาอย่างระมัดระวังหวังหลินไม่ได้อยู่ด้านหน้าแต่กลับอยู่ทางขวา ขณะที่กำลังลงไปเขาก็สังเกตการข้างๆหุบเขาไปแล้ว ผิวข้างหุบเขาเรียบอย่างยิ่งราวกับถูกตัดด้วยกระบี่อันแหลมคม เมื่อหวังหลินยกมือขึ้นสัมผัสเขารู้สึกถึงความเย็นแทรกผ่านเข้าร่างกายผ่านนิ้วที่สัมผัสขณะที่ทั้งห้าลงไปเรื่อยๆรอบด้านก็ค่อยๆมืดลงทว่าความมืดมิดนี้ไม่มีผลอะไรต่อเหล่าเซียน พวกเขาใช้ปราณสวรรค์ควบแน่นบนดวงตาทำให้มองเห็นทุกสิ่งอย่าง ยิ่งลงไปก็ยิ่งมีรอยแตกร้าวปรากฏมากขึ้นก่อเกิดเป็นเส้นสายคล้ายต้นไม้แตกกิ่งก้านสาขา ทุกกิ่งก้านดุจถ้ำสีดำอันมืดมิดแม้จะควบปราณสวรรค์ในดวงตาแล้วบางถ้ำยังมองเห็นว่ามันมืดด้วยซ้ำเส้นทางกิ่งก้านเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างช้าๆร่างตู้เจี้ยนหยุดกลางอากาศสีหน้ามู่หลงโจวยังคงเยือกเย็น ตอนที่เขาเห็นตู้เจี้ยนหยุดพลันขมวดคิ้วบางแต่ไม่ได้กล่าวอันใด สตรีทั้งสองคือเจ้ายี่ซวนและฉีเฟยต่างหยุดลงและมองไปรอบด้าน กิ่งก้านสาขาเสมือนกับปากยักษ์ที่กำลังรอคอยเหยื่อให้เข้าไปหา ทุกคนข้าเชื่อว่ามีสมบัติบางอย่างอยู่ในรอยแตกร้าวนี้ข้าเชื่อว่ายิ่งเราเข้าไปลึกก็ยิ่งมีรอยแตกร้าวมากขึ้น เป้าหมายของเราที่เข้ามาที่นี่คือการหาสมบัติดังนั้นตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเราแล้วสิ้นคำตู้เจี้ยนลอยออกไปเข้าหาหนึ่งในรอยแตกร้าวนั้น มู่หลงโจวลังเลเล็กน้อยก่อนจะเหาะเหินไปหารอยแตกรูอื่นเจ้ายี่ซวนหัวเราะเบาๆทำไมศิษย์พี่หวังถึงไม่มองดูรอบๆบ้างเล่าท่านอาจจะได้บางอย่างที่ไม่คาดคิด หวังหลินส่ายศีรษะดวงตาสงบนิ่งเขาไม่ได้ค้นไปรอบๆด้านแต่เหาะเหินลงไปอย่างต่อเนื่อง เมื่อมองแผ่นหลังของหวังหลินดวงตาเจ้ายี่ซวนส่องสว่างขึ้นและนางหันกลับมาสำรวจรอยร้าวหนึ่งด้านข้าง ส่วนสตรีอ่อนแอนั้นนางติดตามเจ้ายี่ซวนอย่างใกล้ชิดขณะที่หวังหลินเหาะเหินไปเขาหันกลับมาตำแหน่งที่สองตรีเข้าไปและเริ่มคิด ทำไมข้าถึงรู้สึกว่ามีบางอย่างประหลาดกับสตรีสองคนนั้น ขณะที่กำลังคิดหวังหลินก็ถอนสายตาออกมาและมองลงไปด้านล่าง ตูบเหวแห่งนี้ดูเหมือนจะไร้ก้นบึ้งและหวังหลินไม่รู้ว่ามันลึกมากแค่ไหน พวกเขาเหาะเหินลงมานานแล้วก่อนจะเพิ่งหยุดลงแต่มันก็ยังไม่ถึงก้นเหว แม้แต่ผลึกของเป้ยหลัวยังไม่สามารถมองเห็นด้านล่างเหวนรกแห่งนี้ได้ ข้ารู้สิ่งเดียวก็คือที่นี่มันใหญ่มากเส้นทางคดเคี้ยวเชื่อมกับทางเข้าทั้งห้าแห่งส่วนทางเดียวมีเพียงหนึ่งเดียว ดวงตาหวังหลินส่องสว่างไม่เหาะลงไปแต่ว่ากลับขึ้นมาแทน ทั่วขณะนั้นเขาตรวจจับแรงกดดันหนักอึ้งจากข้างบนได้ทันที เป็นเช่นนี้เองที่นี่เป็นเพียงทางเข้าและไม่มีทางออก หากข้าพยายามฝืนออกไปผ่านทางเข้าจะเกิดแรงต้านรุนแรง หลังจากยืนยันความคิดนี้ในใจหวังหลินหยุดตัวกลางอากาศและมองไปรอบๆอย่างละเอียด มีรอยร้าวหลายรอยระหว่างผนังเขาเพียงตรวจสอบมันอย่างรวดเร็วก่อนจะถอนสายตา คนมากมายต้องมาที่เหวนรกแห่งนี้ตลอดหลายปีแม้รอยร้าวพวกนี้จะมีสมบัติมาก่อนจริงๆข้ากลัวว่าพวกมันจะว่างเปล่าเสียหมดจากที่ข้าสำรวจด้วยผลึกการลงไปอีกหนึ่งพันฟุตเป็นหนึ่งที่ที่ยากจะก้าวข้ามไปได้หวังหลินลอยตัวกลางอากาศด้วยใบหน้าเยือกเย็นหลังจากนั้นไม่นานมู่หลงโจก็ลอยลงมาจากเบื้องบน เขายักหน้าให้กับหวังหลินและยืนด้านข้างเงียบกริบไปชั่วขณะก่อนจะถามทันที สหายเซียนหวังท่านคุ้นเคยกับที่นี่บ้างไหม หวังหลินมองมู่หลงโจพลางกล่าวมีต้นไม้โบราณต้นหนึ่งเติบโตอยู่บนหน้าผาด้านล่างหนึ่งพันฟุตต้นไม้นี้ประหลาดอย่างยิ่งดังนั้นสหายเซียนมู่หลงควรระมัดระวังให้มากขึ้นมู่หลงโจตกตะลึงเขายักหน้าและไม่กล่าวอันใดอีกนาน หลังเวลาผ่านไปอีกช่วงใหญ่เจ้ายี่ซวนและฉีเฟยเหาะเหินลงมาโดยมีตู้เจี้ยนตามด้านหลัง เมื่อทั้งห้าคนกลับมารวมกันอีกครั้งเห็นได้ชัดว่าไม่มีใครเก็บเกี่ยวสิ่งใดได้และจึงมุ่งหน้าลงต่อไป ความเร็วของหวังหลินช้าลงเล็กน้อยทำให้เขารั้งท้ายกลุ่มมู่หลงโจลังเลและทำสิ่งเดียวกัน ตอนนี้ตู้เจี้ยนเป็นคนที่อยู่ด้านหน้าเสียแล้วพริบตาเดียวทั้งห้าก็เดินทางลงมาอีกพันฟุตดวงตาหวังหลินส่องประกายเมื่อมองลงไปด้านขวาผ่านผลึกเขาพบว่ามีต้นไม้โบราณกำลังเติบโตอยู่ที่นี่ต้นไม้ดูธรรมดามากและไม่ได้ใหญ่เกินไปเลยแต่เมื่อหวังพลินมองเห็นมันผ่านผลึกเขาสัมผัสถึงหายนะได้ทันที ตอนที่หวังหลินกำลังเข้าใกล้ ดวงตาหดเล็กลงและเห็นต้นไม้เหี่ยวแห้งขนาดเท่าคนกำลังเติบโตออกมาจากหน้าผาด้านล่างขวา รากต้นไม้หนาแน่นกระจายออกไปทุกทิศทางครึ่งหนึ่งลอยอยู่ในอากาศและส่วนที่เหลือเจาะลึกลงไปในหน้าผา ตำแหน่งของต้นไม้นี้ช่างแยบยลมันอยู่เหนือช่องว่างขึ้นไป รากของมันแกว่งลงมาก่อเกิดเป็นม่านปกคลุมช่องว่างอีก ที่นี่ไม่ได้มีเพียงแค่ต้นไม้โบราณต้นเดียวแต่ด้านล่างลงไปหวังหลินยังเห็นอีก เจ็ดถึงแปด ต้นแต่มีเพียงต้นนี้ที่ทำให้เขาเกิดความรู้สึกเลวร้าย ผลึกสีม่วงกำลังส่องแสงในช่องว่างราวกับมีสมบัติอยู่ตรงนี้ แสงดูธรรมดาอย่างยิ่งแต่กลับมีกลิ่นอายคมชัดเพียงแค่ชำเลืองมองก็รู้ว่ามันไม่ใช่ของทั่วไป ไม่จำเป็นต้องใช้สัมผัสวิญญาณเพียงแค่ใช้สายตาก็เห็นได้ว่าแสงสีม่วงนั้นคือกระบี่เหินที่แทงทะลุเข้าไปในหนัง ไม่นานนักเมื่อตู้เจี้ยนมองเห็นแสงสีม่วงดวงตาส่องสว่างขึ้นและหยุดกลางอากาศทันที เขามองไปที่กระบี่เหินและอุทานออกมากระบี่ชะตาสวรรค์ หลังกล่าวเช่นนั้นแม้กระทั่งเจ้ายี่ซวนและฉีเฟยยังตกตะลึงและมองไปทิศทางเดียวกัน หวังหลินมองเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างใจเย็น และรับรู้ทันทีว่าสตรีที่ดูอ่อนแอชื่อฉีเฟยไม่ได้มองไปที่ช่องว่างแต่กลับมองต้นไม้โบราณโดยไม่สะดุดตา ความเย็นชาแล่นผ่านดวงตาของนางโดยที่แทบไม่สามารถสังเกตได้ ตู้เจี้ยนสูดหายใจลึกมองกระบี่เหินในช่องว่างนั้นและกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม ข้ารู้จักกระบี่เล่มนี้มันคือกระบี่ของอาจารย์ข้าเทียนหยุนอาจารย์มอบกระบี่ทั้งหมดเจ็ดเล่ม สิบสายตรงได้คนละเล่มซึ่งมันเป็นสมบัติวิเศษที่แข็งแกร่งทว่าผ่านไปนานเข้ากระบี่ทั้งสามเล่มหายไปพร้อมกับเจ้าของ ตอนที่เขาเล่าเรื่องนี้พลันมองไปที่หวังหลินใบหน้าเผยอาการลังเลและกล่าวออกมา ศิษย์น้องหวังเจ้าน่าจะเคยได้ยินซุนหยุนใช่ไหม หวังหลินบยักหน้าอย่างเป็นธรรมชาติตู้เจี้ยนถอนหายใจและเอ่ยออกมาตอนที่ซุนหยุนอยู่ในตำแหน่งข้ายังเป็นแค่ศิษย์ทั่วไปและอาจารย์ยังไม่ได้รับข้าเข้าสู่กองกำลังสีแดงเลยด้วยซ้ำ แต่ข้าจำกระบี่เล่มนี้ได้ดี นี่ควรจะเป็นกระบี่ของกองกำลังสีม่วงที่อาจารย์ยกให้ซุนหยุนตอนที่เขากลายเป็นศิษย์สายตรง สายตาหวังหลินหันมาหากระบี่เหินในช่องว่างเขาไม่ได้พูดอันใด ในสายตาตู้เจี้ยนเกิดแสงกระพริบเย็นว่าพลันคำนับมือให้กับมู่หลงโจวและสตรีอีกสองคนพี่มู่หลงศิษย์น้องเจ้าศิษย์น้องฉีกระบี่เล่มนี้เป็นของสำนักชะตาสวรรค์ของข้าและยังเป็นกระบี่แห่งกองกำลังสีม่วง เห็นแก่หน้าข้าและยกกระบี่เล่มนี้ให้กับศิษย์น้องหวังได้ไหม เขาเป็นศิษย์ของกองกำลังสีม่วงแห่งสำนักชะตาสวรรค์ของข้า ดังนั้นการให้เขากลับไปก็เหมือนการคืนเจ้าของเดิมอีกทั้งหลังจากเขาได้รับกระบี่ตำแหน่งของเขาในกองกำลังสีม่วงจะแตกต่างจากตอนนี้อย่างยิ่งน้ำเสียงตู้เจี้ยนเต็มไปด้วยความจริงใจ แม้สายตามู่หลงโจวจะเย็นชาแต่กลับมีแสงประหลาดกระพริบว่าเปล่งคำพูดสั้นๆออกมาไม่มีปัญหา สตรีอีกสองคนต่างก็ไม่มีการคัดค้านเช่นกันตู้เจี้ยนมองหวังหลินสายตาเต็มไปด้วยความเมตตา ศิษย์น้องหวังแม้ว่าระดับบ่มเพาะของข้าจะน้อยกว่าเจ้าแต่ข้าเข้าร่วมสำนักมาก่อนข้าหวังว่าเจ้าจะไม่คิดเรื่องที่ข้าเรียกเจ้าว่าศิษย์น้อง กระบี่เล่มนี้เป็นของกองกำลังสีม่วงของเจ้า ดังนั้นศิษย์พี่จะไม่ขโมยไปจากเจ้าหรอกและไม่ยอมให้คนอื่นขโมยไปเช่นกัน ข้าเพียงหวังว่ากระบี่เล่มนี้จะส่องประกายเจิดจรัสเหมือนดั่งตอนที่มันอยู่กับซุนหยุน หวังหลินมองตู้เจี้ยนอย่างสงบนิ่งท่าทางของตู้เจี้ยนไม่มีสิ่งใดผิดปกติเขาเพียงแค่ยิ้มอย่างอ่อนโยน งั้นก็ขอบคุณหวังหลินยิ้มทันทีเขามองตู้เจี้ยนราวกับเขาพยายามใช้เคล็ดลับหลอกเด็ก ตู้เจี้ยนคิดจริงๆหรือว่าหวังหลินจะเป็นเด็กสามขวบตอนที่ตู้เจี้ยนเห็นรอยยิ้มหวังหลินเขารู้สึกว่าเรื่องแย่ๆกำลังจะเกิดขึ้นเขาประเมินหวังหลินต่ำไปจริงๆในความคิดเขาแล้วเจ้าเด็กบ้านนอกคนนี้จะถูกเทียนหยุนรับเป็นศิษย์ได้อย่างไรเว้นแต่จะมีโชคมหาศาล เขาเคยมาที่นี่คนเดียวมาก่อนแต่ไม่ได้ลงมาที่นี่ด้วยตัวเองซึ่งเขาควบคุมหุ่นเชิดโดยใส่สัมผัสวิญญาณเอาไว้ข้างใน หุ่นเชิดตัวนั้นถูกต้นไม้โบราณนี้โจมตีฉากเหตุการณ์เขย่าวขวัญนี้ได้ทำให้เขาไม่กล้าเข้ามาทะเลเมฆอีกนาน หลังจากเขาพบมู่หลงและคนอื่นๆในที่สุดก็วางแผนเข้ามาที่นี่วันนี้ได้ เขามั่นใจว่าหวังหลินไม่อาจมองเห็นแผนของเขาออกนอกจากนั้นแล้วต้นไม้โบราณดูธรรมดามากระหว่างทางมีสิ่งที่คล้ายๆกับต้นไม้โบราณนี้มากมายที่ไม่มีความสามารถในการโจมตีเลย หวังหลินตบกระเป๋าและดาบครึ่งจันทราปรากฏออกมาเขาโยนดาบออกไปในพริบตาเข้าสู่ช่องว่าง ดาบครึ่งจันทรารวดเร็วมากเกินไปมันสามารถหยิบจับกระบี่เหินและกลับมาให้หวังหลินได้ในทันที เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเร็วมากเร็วเสียจนต้นไม้โบราณที่แห้งเหี่ยวไม่อาจรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นได้ ดาบครึ่งจันทราลอยเข้ามาหาหวังหลินและกระบี่เหินสีม่วงร่อนลงในอุ้งมือหวังหลินทันที เมื่อกระบี่เหินอยู่ในมือดวงตาหวังหลินเปลี่ยนเป็นเยือกเย็น เพียงบีบหนึ่งครั้งกระบี่ก็แตกสลายกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแม้แต่แสงสีม่วงก็เลือนหายไปอย่างสิ้นเชิงกระบี่ชะตาสวรรค์เป็นแบบนี้ไปได้อย่างไรเห็นได้ชัดว่ากระบี่เล่มนี้สร้างขึ้นจากเหล็กซึ่งสร้างขึ้นมาจากใครสักคนให้ดูเหมือนสมบัติเพื่อใช้เป็นเหยื่อล่อ หวังหลินมองตู้เจี้ยนสายตายังคงสงบนิ่งตู้เจี้ยนเผยท่าทางน่าเกลียดขณะถอยกลับไปหลายก้าวและขอโทษขอโพยศิษย์น้องหวัง ข้าคาดการกระบี่ผิดพลาดความเย็นเหยียบกระพริบผ่านแววตาหวังหลินหายากนักที่เขาจะไปยั่วยุคนอื่นแต่หากมีคนมายั่วยุเขา หวังหลินจะไร้ปราณีนี่คือโลกแห่งเซียนอันโหดร้ายหากมีคนอ่อนแอผู้นั้นจะตายแน่นอน หวังหลินก้าวไปข้างหน้าฝ่ามือขวายื่นออกไปและสายลมรุนแรงพัดตรงเข้าใส่ตู้เจี้ยนสีหน้าท่าทางของตู้เจี้ยนเปลี่ยนไปมากพร้อมกับถอยตัวกลับอย่างรวดเร็วและร้องตะโกน หวังหลินนี่มันหมายความว่าอะไร อย่างไรก็ตามมันยากมากที่เขาจะหลบเลี่ยงในสถานที่แคบๆด้วยระดับบ่มเพาะของตนเอง แม้เขาจะเคลื่อนที่พริบตาก็ยังไม่สามารถหลบวิชาของหวังหลินซึ่งรวมเข้ากับเต๋าไปด้วยได้ แม้มันจะไม่เพียงพอให้เขาตู้เจี้ยนซึ่งมีสมบัติปกป้องชีวิตของเทียนหยุน มันก็ยังส่งตู้เจี้ยนไปอยู่ข้างต้นไม้โบราณในชั่วจังหวะนั้นเสียงโหยหวนแหลมคมดังออกมาจากต้นไม้ จากนั้นต้นไม้แตกสลายกลายเป็นแมลงขนาดเท่านิ้วมือนับไม่ถ้วนบินออกมาราวกับก้อนเมฆหนาแน่น ต้นไม้โบราณเป็นแบบนี้ไปได้อย่างไร แน่นอนว่ามันเป็นเพียงแค่ภาพมายาที่เกิดขึ้นจากเหล่าแมลงที่รวมตัวกันอยู่ที่นี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ